มันดียังไงเตาทรงกรวยเนี่ยนะครับนี่ครับ นะครับมันดียังไงแบบนี้ครับ นะครับ ข้อดีของเตาทรงกรวยนะครับก็คือ มี ครูบาอาจารย์นะครับ นักวิชาการหลายท่านนะครับ ทดลองเผาเปรียบเทียบนะครับ การเผาไบโอชาหลากหลายวิธี นะครับ เพื่อดูอะไรครับ นะครับสามอย่างนะครับ 1ความยากง่าย นะครับ2ต้นทุนนะครับและ3คุณภาพถ่าน นะครับเขาจะดู3ข้อนะครับในการทดสอบวิธีการเผาเพื่อให้ได้ถ่านไบโอชาผมย้ำนะครับ ถ่านไบโอชาสามารถผลิตได้หลายวิธีแบบ ปิด ก็มีแบบเปิดก็มีแบบไม่โดนน้ำก็มีแบบโดนน้ำก็มีโดนน้ำหรือไม่โดนน้ำแบบเปิดหรือแบบปิดไม่ได้วัดคุณภาพว่าแบบไหนคุณภาพถ่านดีกว่าไม่วัดเลยครับวัดกันตรงไหนครับปลายทางครับด้วยเครื่องมือนี้ครับพูดด้วยปากไม่ต้องพูด เสียเวลานะครับเสียเวลานะครับ